กระเป๋าสตางค์ใบยาวสีแดงรุ่นท้าวเวสสุวรรณเทพแห่งการเงินโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัย ลงยันเศรษฐีพุทธคุณเสริมการเงินโชคลาภเสน่ห์เมตตา พุทธคุณหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์ ลงยันพลังตัวเลข สี่สองแปดเก้า เสริมในเรื่องของการเงิน ยันพลังตัวเลข หกสามเก้าห้า เสริมในเรื่องของโชคลาภ ลงยันทั้งหมด สี่ จุดของกระเป๋าสตางค์ด้านในของกระเป๋าสตางค์สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้ ใส่ธนบัตรใบละ หนึ่งพัน ได้ทั้งใบ โดยที่ไม่ต้องพับ สามารถใส่เงินเหรียญได้ นอกจากนั้นแล้วบริเวณด้านข้างมีช่องใส่บัตรด้านละ หก ช่อง เป็นมงคลตามศาสตร์ฮวงจุ้ย ด้านข้างมีช่องสำหรับใส่เอกสารได้ โลโก้สัญลักษณ์เครื่องรางดึงดูดเงิน สัญลักษณ์อันเป็นมงคลตามศาสตร์ของฮวงจุ้ย นอกจากนั้นแล้วหางซิปยิงเลเซอร์สามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่งดวงตาดึงดูดเงิน เลขมหามงคล สี่ห้าหก มีโอกาสมีช่องทางในเรื่องของการงานการเงินมีคนค้ำคูณ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีพุทธคุณของยันพลังตัวเลข เก้า ตัวชุกุเลขมหามงคลแห่งโชคลาภ กระเป๋าสตางค์ทุกใบมีสายคล้องที่สามารถถอดเก็บได้ ด้านหลังมีช่องใส่เอกสารสลิปหรือเอกสารที่เราไว้สำหรับเตือนความจำช่องลึกเลยทีเดียว กระเป๋าสตางค์ใบยาวสีแดงรุ่นท้าวเวสสุวรรณนี้คนเกิดวันพุธกลางคืน วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ใช้แล้วเป็นมงคลมากๆค่ะ